สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน มาพบเจอกับกระผมเช่นเคยนะครับ ศักดา วันนี้ก็มีหัวข้อ มาพูดมาคุยเช่นเคยนะครับ ผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อย ไม่มีใครไม่อยากรวยหรอกนะครับ อยากมีชีวิตที่สุขสบายกันทุกคนนะแต่ก็เพราะผลกรรมของเรา ผลกรรมของแต่ละคนที่ทำมาไม่เท่ากัน จึงทำให้เรารวยจนไม่เท่ากันนะบางคนบอกว่าก็เพราะไม่พยายามไง ไม่พยายามหาความรู้ ไม่พยายามลงทุน มันก็มีส่วนจริงอยู่บ้าง แต่สำหรับผมแล้ว ผมลองมาแทบทุกอย่างในเรื่องของการลงทุน การนำเงินไปต่อยอดทำมาหลายอย่างแต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จ โดนโกงบ้าง โดนหลอกบ้างหลายอย่าง ก็เพราะกรรมของเรานี่แหละ บุญเราสร้างมาแค่นี้ เราจึงได้แค่นี้ แม้ว่าจะมีผู้มีปัญญา จะมาแนะนำเรา หรือมาชักจูงเราให้กระทำเหมือนเขา แต่เมื่อเราทำมันแล้ว มันก็ไม่เหมือนเขาอยู่ดี ก็เพราะเราสร้างกรรมมาไม่เหมือนเขานั่นเอง พระท่านถึงบอกว่า เราเป็นผู้มีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทของกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นผู้พึ่งอาศัย เราจักทำกรรมใดดีก็ตามชั่วก็ตาม เราจักต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น มีกรรมเปรียบเสมือนเงาตามตัว ติดตัวไปทุกหนทุกแห่ง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เมื่อเราอยากได้ผลกรรม อยากให้ผลกรรมไปในทางที่ดี ก็จงสร้างเหตุสร้างปัจจัย ในสิ่งที่ดีเอาไว้ ถ้าอยากรวยก็จงหมั่นให้ทาน รักษาศีลอันจะนำความสุขมาให้แก่เราได้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ